สวัสดีค่ะทุกคน คนรอไม่ทิ้งมาแล้วค่ะ เอ่อไม่ค่อยได้มาลงคลิปช่องนี้นะ เพราะว่าหลังๆไม่ค่อยได้ไปอัปเดตที่เรือนจำระยอง เรือนจำกลางระยองเท่าไหร่ เพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อพี่ชายเราอ่ะเขาย้ายไปอยู่เรือนจำโครงสร้างเบาที่เขาไม้แก้วนะคะ ที่ระยองเนี่ยจะมีทัณฑสถานเปิดห้วยโป่ง มีเรือนจำโครงสร้างเบาเขาไม้แก้ว แล้วก็เรือนจำกลางระยองที่เป็นความหนาแน่นพิเศษเนาะ ซึ่งตรงเรือนจำโครงสร้างเบาเขาไม้แก้วเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่จะได้เข้าไปอยู่ก็คือคนที่มีระยะเวลาที่จะออกอะค่ะพ้นโทษอะเหลือ หนึ่งอ่าเหลือไม่เกินหนึ่งปีอ่าเหลือไม่เกินหนึ่งปีก็จะได้เข้าจะได้ย้ายไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือต้องเลือก มันจะมีเขาเรียกอะไรอะงาน มันจะมี กลุ่มงานต่างๆเนาะหลายๆกลุ่มงานที่จะใช้ทั้งฝึกอาชีพ ตรงนั้นก็จะมีโคกหนองนาโมเดลด้วย มีสวนยางให้ตัดนะคะ แล้วก็มี บ่อน้ำให้จับปลา มีฝึกอาชีพหลายๆอย่างเลย แล้วก็เลี้ยงวัวด้วย เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แล้วก็ พวกปลูกพวกพืชสมุนไพรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นร้านอาหาร มีเบเกอรี่ตรงนั้นเนาะ มีร้านอ่ามีร้านอาหาร มีเบเกอรี่ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดนัดข้างหน้าเรือนอ่าข้างหน้าเรือนจำโครงสร้างเบาเขาไม้แก้วด้วยนะคะ หลักๆพี่เราอ่ะเขาอยู่ อ่าอยู่งานตัดยาง ก็จะตัดหกโมงเช้าเสร็จประมาณเก้าโมงก็จะมาทำรีดน้ำยางเป็นแผ่นยางอะไรแบบนี้นะที่เขาที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะพักผ่อนที่ที่กลุ่มงานของตัวเองแล้วเท่าที่เห็นคือเขาก็จะมีสุขภาพ ร่างกายที่ดีขึ้นเนาะเออมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นไม่แบบว่าทรุดโทรมเหมือนที่อยู่เรือนจำใหญ่นะคะ เท่าที่เห็นที่นี่เนี่ยจะมีเวลาการเยี่ยมนะคะ ที่นี่จะมีเวลาการเยี่ยมก็คือเยี่ยมเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเยี่ยมได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะคะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนะคะตฤกษ์แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาจะเยี่ยมได้แค่เที่ยงถึงบ่ายโมง ระยะเวลาการเยี่ยมจะน้อยแต่สามารถเข้าเยี่ยมได้ทุกวันเลยนะคะจำกัดคนเยี่ยมเหมือนเดิม ผู้ต้องขังหนึ่งท่านนะคะจะ ลงชื่อญาติที่เยี่ยมไว้ได้เนี่ยเพียงสิบคน ถ้าไม่มีชื่อในสิบคนนี้ก็จะเยี่ยมไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า ก็จะมีการฝากของให้กันได้นะคะ ฝากของให้กันได้ ซื้อของมาฝากให้กินอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็เรายังสามารถซื้อของผ่านเว็บไซต์ของเรือนจำได้ เพียงแต่ว่าต้องระบุว่าอยู่เรือนจำโครงสร้างเบาเขาไม้แก้ว อ่าอย่างนี้ได้เหมือนเดิม ยังสามารถเยี่ยมออนไลน์ได้นะคะ ก็คือแอดไลน์ที่ที่เขาแล้วก็เยี่ยมออนไลน์ได้นะคะ แต่หลักๆส่วนใหญ่เขาก็คือระยะเวลามันมีตลอด ส่วนใหญ่เขาก็ไปเยี่ยมกันไปเยี่ยมกันที่นั่นเนาะ อืมก็คือได้นั่งกินด้วยกันเหมือนเวลาที่เราต้องรอคอยคือเวลาตอนที่เขาอยู่เรือนจำใหญ่อะเราจะต้องรอคอยที่จะได้เยี่ยมใกล้ชิดเพื่อที่จะได้นั่งกินข้าวกับเขาแต่พอเขาย้ายมาอยู่เรือนจำโครงสร้างเบาเนี่ยเราสามารถสั่งอาหารจากที่ ที่ในนั้นนะคะที่มีหรือว่าสั่งเบเกอรี่ต่างๆเนาะมานั่งกินด้วยกันตอนขณะที่เยี่ยมได้เลยนะคะก็จะมีอย่างที่บอกมีระยะเวลาการเยี่ยมนะคะครั้งหนึ่งก็เยี่ยมได้ประมาณ สิบห้า สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที อยู่ที่ว่ากินอะไรหมดถ้ากินแบบถ้ากินคงกินข้าวอะไรกันก็นานหน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถคุยกันได้ส่วนใหญ่ระยะเวลาที่ไปนะทุกคนเราก็จะไปตอนช่วงที่มันแบบ ใกล้จะหมดเวลาแล้วเขาก็จะให้เราเยี่ยมได้ถึงจนหมดเวลาเลยก็คือไปบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆอะไรเงี้ยเราก็จะเยี่ยมได้ถึงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้ไปเลยนะคะแต่ว่าเอ่อไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าที่จังหวัดอื่นเขามีเรือนจำโครงสร้างเบาหรือว่ามีทัณฑสถานเปิดแบบนี้ไหมนะคะถ้ามีก็ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะให้กำลังใจทุกท่านนะคะ คนติดไม่ท้อคนรอไม่ทิ้งค่ะ